โอ้ยหนูเต็มเลยอ่ะ โอ้ไปแล้วไอ้อ้วนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวกัดนิ้ว <laughs> แพ้ ร้องแพ้ นี่เรามาดูนี่ครับ นี่มันพี่ทีเล็กใช่ไหม
สีเขียวเลย
ไปหมุนแล้ว ไม่เลย
Bm and Porsche
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
หมู่บ้านลึกลับเลยครับ
หมู่บ้านลึกลับซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่
เชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะนี่วันนี้เราวาร์ปมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะครับที่อำเภอเมืองนะตอนนี้เรามาเที่ยวที่
ครับ
หมู่บ้านลึกลับใช่ไหมสวนไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
หมู่บ้านลึกลับ ใช่ใช่
อ่านี่ด้านหลังนะครับนี่เราซื้อตั๋วมาแล้วนะหนูมาเท่าไหร่บ้างครับ
ใช่ อ่ะผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กอ่ะห้าสิบ
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบนะมีจำกัดความสูงอะไรไหมครับเด็ก
ใช่ ร้อยยี่สิบ ต่ำกว่าร้อยยี่สิบคือเด็ก
อ๋อต่ำกว่าร้อยยี่สิบคือเด็กแล้ว
ใช่
แล้วมีเตี้ยกว่าเก้าสิบอะไรอย่างนี้ฟรีไหม
อ๋อเตี้ยกว่าหนึ่งร้อยคือฟรี
อ๋อเตี้ยกว่าหนึ่งร้อยคือฟรีนะ
ใช่
โอเคไปเราได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ดูปากทางเข้ามีคิงคองกอริลล่าครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันแล้วครับนี่เราเข้ามาทางเข้าตะกี้พี่พนักงานเขาบอกว่าเครื่องเล่นเปิดแล้วนะครับ
ใช่
แต่เครื่องเล่นนี้เราต้องเสียตังค์เพิ่มนะ
ต้องเสียตังค์นะ อืมต้องเสียตังค์
เนี่ยเขาจะมีราคาบอกอยู่รถไฟแกะสี่สิบบาท ไอ้นู่นหกสิบบาทครับ ยานอวกาศ นู่นมีอะไรเหมือนหนูลมกดนู่นน่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูด้านในก่อน
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะป๊าป๊านี่เรียกว่าอะไรอะ
คล้ายๆอี
กิ้งก่าเหรอ
อีกัวน่าพวกนั้นปะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่นะนี่ที่เขาแลบลิ้นยาวๆอ่ะ โอ้โหกลิ่นสวนสัตว์มาเลยครับพี่น้อง นี่เรามาโซนด้านหน้าๆนะ นี่เป็นตัวอะไรอะครับ เป็นหนูปะหนูแฮมสเตอร์ปะ
หนู หนูกับอันนี้ตัวอะไร
ดูเขาจะออกมาแล้วน่ะหัวโผล่มาขนาดนั้น เขามารออาหารน่ะ ไม่มีอาหารนะ
ต้องไปซื้อป๊าป๊ายี่สิบบาท
นี่ มีกระต่ายด้วย
อันเนี้ยดูดิดูดิดูวิ่งมานะ
ดูดูเขาหิวมากนะ
ดูดิดูดู
นี่พี่เบมไปถอยผักมาแล้วครับ
เฮ้ยลน
ถอยผักกับคนปอเช่คนละตะกร้าเลยนะนี่วันนี้อีมาด้วยนะครับ โหกระต่ายหิวมากเลยครับ
ดู
เหมือนไม่มีคนให้อ่ะ <laughs> เหมือนหิวโซมากเลยอ่ะ
เอาอยากกินอีกไหมครับ
มันยังเช้าอยู่ไงป๊าป๊า
ยังเช้าอยู่ใช่ไหมคนยังไม่มากัน
ไปต้องให้ตัวนี้ด้วย
เขากินอยู่เขากินอยู่ นี่นี่นี่
เขามองเห็นเปล่าเนี่ย
อันอันนี้รอยแดงๆนี้ไม่ใช่เลือดเนาะน่าจะเป็นสีเหล็กนะ โอ้ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยหนีเลย นี่มาให้หนูบ้าง โหยหนูเต็มเลยอ่ะ ต้องจับยาวๆนะอย่าจับสั้นๆนะครับเดี๋ยวกัดโดนนิ้ว
โอ้ยร้องเต็มเลย
โอ้เต็มเลยหนู มีคนร้องเรียกด้วย
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้โดนแย่งกิน
โอ้เรามาดูด้านนี้มีหมูครับ หมูแคะ <laughs> โอ้ยนี่ตัวนี้อ้วนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวกัดนิ้ว <laughs> เขาเขามีป้อนนมด้วยนะ เฮ้ยอ้วนอ้วน ดูเขาวิ่งทั่วเลยหาอาหาร พี่เบียมโยนไม่มองเลย <laughs> ตอนนี้เรามาช่วงเช้านะ ก็เลยหิวโซกันเลยครับคนยังไม่ค่อยมากัน เรามาโซนนี้ครับ แกะนะ แกะแกะแกะ แกะกินผัก จริงๆต้องให้แครอทไม่ใช่เหรอมากินผักอะครับ
กินทุกอย่าง ตัวเล็กยังไม่ได้กินเลย
ทั้งแกะทั้งแพะ นู่นมันมีตัวเล็กๆอยู่ด้านในนะ มาเบลลี่ให้ เออเอาเข้าไปอีกนิดนึง นี่
กินหมดเลย
นี่มีตัวจิ๋วมาตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ยตัวเล็กไปดูดนมเฉยเลย <laughs> ตัวเล็กคือขอดูดนมดูดิ เบลลี่ให้ยาวๆหน่อย อ่าเขามาขอแล้ว เรามาถึงโซนแพะเขาร้องแพะ
ตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้กิน
นู่นเขาร้องแพะ
เฮ้ย
อยู่ปอเช่ให้ปอเช่อย่าแกล้งเขาดิ แกล้งเขาเฉยเลย
โอเช่
เขาก็เดินตามนะ เนี่ยเบียร์ไปป้อนเนี่ยผีเสื้อยักษ์ เอาไหม เขาจะกินเปล่าผีเสื้อยักษ์ <laughs> เขาเป็นหุ่นนะ นี่บริเวณรอบๆครับไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆว่าข้างในมีอะไรให้บ้างครับไปเดี๋ยวให้น้องๆวกกลับไปให้อาหารสัตว์ให้หมดทีเดียวก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปด้านในเพราะด้านในไม่มีสัตว์ให้อาหารแล้ว
ตัวเล็ก ป๊า
อืมให้ยาวๆนะครับ
ตัวเล็ก
ไปเดี๋ยวเราเข้าโซนด้านในแล้วครับนี่ บ้านต้นไม้หมู่บ้านไดโนเสาร์ โอ้ นี่เราเข้าสู่รังแมงมุมแล้วครับ นี่ไงถ้ำแมงมุม โอ้นี่มัน ด้วงเนี่ย โอ้โหด้วงยักษ์ ด้วงยักษ์ครับ นู่นแมลงทับนะ เนี่ยแมลงทับ โอ้มดยักษ์ เนี่ยพี่เบมอยากเจอมดเนี่ยมดยักษ์
อะไร
อุ้ยระวังนะดินเละนะ
โอ้
โหเท้าเลอะเลยปอเช่ โอ้นี่ ต่อยักษ์พี่เบม
คล้ายๆผึ้งเลยเนาะ
นี่ Hidden Village นะ
เบลลี่เหยียบนะ
หมู่บ้านลึกลับ ตอนนี้เขาทำเป็นแบบหุ่นแบบตัวบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มเลยนะ
ใช่มีแต่ตัวแบบ
นี่ดอกไม้ยักษ์ครับ แล้วก็นู่นด้านนู้นเป็นแมลงปอยักษ์ โหยแมลงปอยักษ์แล้วดูกล้ามหนีบเขาดิ อลังการมากเลย โอ้อบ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 
อ่า
โอ้ยตะขาบยักษ์
โหนี่
โอ้โหตะขาบชูคอขึ้นมาอย่างงูจงอาง <laughs> นี่ตะกี้แมงป่องที่อาป้าพูดนะ
ปอง อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
เสียงอะไร
โอ้โหด้านโน้นห่านครับ ห่านกับงาบ
โอ้ยมี
นี่ห่าน
ระวังลูก
โหมีหมูอยู่ด้วยกันนะ เออด้านในมีหมูตัวใหญ่ กับมีไก่ด้วย อุ้ยนี่ม้าแคระ ม้าแคระนี่เขาให้ขี่ได้ด้วยนะ เขามีอานม้าอยู่อ่ะ น่าต้องมีเสียตังค์เพิ่มนะ ดูหน้าบอกแบบหน้าแบบเซ็งมากเลย แต่เดี๋ยวเราเดินเข้าโซนไดโนเสาร์กันแล้วครับนี่ โอ้ ตัวโป้งเหน่งรอต้อนรับหน่อยครับ ดุมดุดุมโอ้ <laughs> ดูนี่หัวทีเล็กวะเนี่ยอ้าปากเลย
สามโอ้
เฮ้ย
พี่เบียร์ทำไม ระวังนะ
ขึ้นไปชมวิวไดโนเสาร์
จะคุยกับคอยาวเหรอ
นี่เขาขยับได้ด้วยนี่ คอยาวอ่ะ ไหนเดี๋ยวปาขึ้นไปชมวิวดูบ้าง
เขย่าด้วย
โอ้โห บันไดแบบว่าไม่มีที่กั้นนะขึ้นไปข้างบนสุด นี่ที่กั้นเล็กๆโอ้ โอ้โห เหมือนอยู่ในนี่นะครับจูราสสิกเวิลด์จริงๆเลยนะขึ้นมาด้านบนอย่างนี้ ว้าว เฮ้ยข้างบนมันไม่มีที่รองรับนะมันไม่มีเสามันโยก
โอ้ย
เฮ้ยแต่ดูอย่างนี้เหมือนแบบเราอยู่ในสวนจูราสสิกเลยนะ
ใช่
อ่า
โอ้ยสั่นนะลงดีกว่า
นี่เป็นไดโนเสาร์ครับ นี่เบมลงแล้วเหรอ
ขาสั่น
อ่าลงลงลง มันโยกเยกครับ <laughs> พอเราเข้ามาด้านในเนี่ยสามเขากำลังอ้าปากเลย อันนี้เขาแบบคล้ายๆอารมณ์ประมาณว่าสวนนงนุชนะแต่ขนาดย่อมแบบเล็กๆนะ
ใช่แต่แบบ ยอด
เพราะว่าเขาไม่ได้เยอะเท่าสวนนงนุช
อันนี้ก็ทีเล็กป่ะนู่นอ่ะ
เฮ้ยนั่นแรปเตอร์บู เนี่ยสามตัวพอดีเลยเนี่ยพี่เบมไปทำท่า ทำท่าพระเอกอะที่หยุด หยุดเวโลซีแรปเตอร์ครับ นี่พี่เบมทำท่าหน่อย สามตัวพอดีเลยนะนี่ โอ้โห นี่เรามาดูนี่ครับ นี่มันพี่ทีเล็กใช่ไหม
ใช่
นี่ไทแรนโนซอรัสนะครับตัวเบลิ่มเลย แต่ตัวนี้เขาไม่ขยับนะ เขายืนเฉยๆ นี่สไปโนซอรัส นี่จุดเด่นของเขาคือนี่นะครีบกระโด่งตรงนี้นะครับ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเดี๋ยวไปดูชื่อหน่อยนี่ตอนนี้ชื่ออะไรพี่เบม
เออ
อัลโลซอรัส นี่ เขาทำตัวสีเขียวปีเลย อ๋อเขากำลังจะนี่นะต่อสู้กันนะเนี่ย โหนี่เราเข้ามาด้านในนี่เจอเนี่ยครับ พี่ขาหน้าเล็กนี่เป็นคาโนทอรัสนะครับ
ทำไมมือมันเป็นอย่างนี้
อ่าคาโนทอรัสขาหน้าเขาจะเล็กๆครับใช้งานไม่ได้นะ นี่คาโนทอรัส นี่ด้านนี้จะเป็นตัวเล็กๆแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในอีกมีตัวอะไรให้ดูบ้างพอเช่ดูอะไร โหมีปลาปลาอะไรครับเนี่ยปลานิลหรือเปล่า นี่มีไดโนเสาร์ตรงนี้ครับ ไดโพโดคัส อันนี้เป็นไดโนเสาร์แบบน่าจะอยู่ในน้ำหรือเปล่า อืม ไดโพโดคัส นี่แล้วก็มีบ่อปลาตรงนี้ด้วยนะ นี่ตรงนี้ก็จะมีบาร์นะครับบาร์น้ำแล้วก็ ขนมนิดๆหน่อยๆกับกาแฟ ไปพี่เบมบอกจะไปเล่นรถไฟใช่ไหม รถไฟด้านหน้าอันนี้เป็นรถไฟแบบเที่ยวรอบ รอบสวนนะ ไปนู่นเดี๋ยวพี่เบมจะไปนั่งรถไฟข้างหน้าครับไปนี่น้องๆไปขึ้นจรวดแล้วครับรถไฟด้านนู้นเขาไม่เปิดนะ แต่ต้องมานั่งจรวดแทน รับน้ำหนักได้ไม่เกินหกสิบกิโล โอ้ลำหนึ่งไม่เกินหกสิบกิโลนะ อันนี้คนละห้าสิบบาทนะครับสามนาที โอ้ยนี่มันเครื่องบินส่วนตัวเลยเปล่าบอเช่
ขึ้นไปเลยนี่ลง
อ่ากดปุ่มขึ้นลงได้นะ
แน่นไปหรือเปล่าคะมาพี่ทำให้ใหม่นะ
<laughs> เบลลี่
ขึ้นลงขึ้นลง
นี่มาดูอาเฮียเฮีย อาเฮียกับอาเฮียบีเอ็ม อาเฮียเจิ้นเฮา บินมาเลย <laughs> เอาบินแบบหลุดออกนอกโลกเลยนะ
โหบินแบบขึ้นฟ้าเลย
เออขึ้นไปเลยหายไปเลย
ไปสำรวจไปสำรวจแบบดวงไอ
เออไปเลยครับ
สีเขียวเลย
ไปหมุนแล้ว <laughs> ขึ้นขึ้นปอเช่ขึ้นอีก
กดสีเขียวเลยเบลลี่กดสีเขียวเลย
<laughs> ปอเช่ไม่ค่อยกล้ากดขึ้นเท่าไหร่
กดเลย
มีไฟด้วยนะ กลางคืนน่าจะสวย ปอเช่ขึ้นสูงๆเลย
เบลลี่กดสีเขียว
โหยดูเฮียสองคนขึ้นสูงแล้ว
กดสีเขียวเลยกดสีเขียวอีก
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เบลลี่กดสีเขียวกดสีเขียวสีเขียวอ่า
ปอเช่ขึ้นสูงสูง
เบลลี่กดสีเขียวกดอีก
เมลลี่เป็นไงสนุกไหม ตื่นเต้นไหม
มาจ๋า
จ๋าป๊าป๊าถามตื่นดิ
น้ำหมดนี่ล่ะ
อยากจะเล่นดูอีกอ๋อม้าหมุนเราอยู่ไหนลูก
อยากเล่นม้าหมุนอีก ตื่นเต้นไหมล่ะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม ชี้เฮ้ยจะเปิด
ไปมานั่งรถหมุนต่อแล้วครับ เฮ้ยนี่มันกัปตันแจ็คสเปโร่เนี่ย ใช่ป่ะ ฮะกัปตันแจ็คสเปโร่มานั่งอะไรรถหมุน อันนี้นั่งได้แต่เด็กเล็กนะเด็กโตนั่งไม่ได้นะครับ
อยากนั่งเลย
พี่เบียมนั่งไม่ได้นะ ปูนปูน อันนี้คนละสี่สิบนะครับ หัวขบวนเป็นไดโนเสาร์นะข้างหลังเป็นแกะเป็นแพะ ไป ไปเลย ไปครับเราออกแล้วครับ
ไป
เราไปหาเที่ยวที่อื่นต่อครับ
โอเคไปเลยร้อนมาก